น้องเล่น Free Fire ไหมครับ
เล่นค่ะ
เล่นมานานยัง
เล่นตั้งแต่เกมเปิดค่ะ
Free Fire อะไรละ
ก็แปดสิบสาม
แปดสามพี่มีถามสามข้อจะให้เราถ้าเราตอบถูกพี่ส่งอะไรก็ได้ให้หนึ่งอย่างในเกมโอเคไหม
ได้ค่ะ
นี่ติดตามพี่อยู่เปล่า
ไม่ได้ติดตาม
ถ้าน้องกดติดตามพี่พี่ลดเหลือสองข้อ
ได้
โอเคติดตามแล้วมาถามข้อหนึ่งนะน้องจงบอกสิ่งของ item อะไรทุกอย่างที่อยู่ในเกม Free Fire แต่ว่าสิ่งนั้นเกี่ยวกับประเทศไทยอะไรบ้างสามอย่าง
ต้นกล้วย
โอเคต้นกล้วยถูกต้องสอง
วัด
อุ้ยวัดเมื่อก่อนมีเออใช่เมื่อก่อนมีแต่ตอนนี้ออกไปแล้วนะอุ้ยไม่คิดว่าจะตอบสามอีกอันหนึ่ง
ตุ๊ก
โอเคครับถูกครับผมโอเคข้อหนึ่งผ่านต่อมามาข้อสองนะน้องจงบอกผู้หญิงที่ทำช่องเกี่ยวกับ Free Fire นะปัจจุบันก็ต้องทำอยู่มาสามคนมีใครบ้าง
มีเม็ดพลอย
ถูกต้องไปสอง
หมวยบู
โอเคครับถูกครับผมอ่ะสาม
นี่ใบเฟิร์น
โอเคครับใบเฟิร์นดอลล่าโอเคครับครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ส่งอะไรก็ได้ให้หนึ่งอย่างในเกมได้อะไรในเกม
เอ่อมีหมดแล้วค่ะพอดีเป็นสายเติม
โอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ให้เงินไปสนับสนุนการเติมอีกโอเค
ได้ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคครับโอเคครับเล่น TikTok ไหม
เล่น
TikTok ชื่ออะไร
ชื่อไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง